จุดชมวิววัวกระทิง มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลให้ความสะดวก
ตั้งแต่มาก็คือจุดชมวิวที่ว่าเนี่ย งัวกระทิงที่ว่าเนี่ยเราก็เจอแต่งัวกระทิงรูปปั้นนะตัวจริงเรายังไม่เจอเลยนะ จุดชมวิว บ้านพักเจ้าหน้าที่ลานกลางเต็นท์ห้องน้ำก็อยู่ตรงนู้น นี่เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปเลย คราวนี้จะได้ เจองัวกระทิงจริงๆแล้วนะ เนี่ยรอบๆก็จะมี ลวดหนาม ที่แบบป้องกันไม่ให้งัวกระทิงขึ้นมาตรงบริเวณที่นักท่องเที่ยวมาแล้วก็บริเวณที่บ้านพักเจ้าหน้าที่ บริเวณนู้นก็จะเป็นลานกางเต็นท์ ทางสถานที่เขาก็มีกล้อง ส่องกระทิงด้วยนะเนี่ย ส่วนกล้องส่องทางไกลนี้คือเจ้าหน้าที่ก็ออกมาตั้งไว้บริการนักท่องเที่ยว ตอนนี้นะเรา ไม่สามารถไปถ่าย น้องวัวกระทิงจากด้านล่างได้แต่เราก็ ถ่ายผ่าน กล้องของเจ้าหน้าที่นะก็จะได้เห็นน้องวัวกระทิงประมาณนี้ ช่วงนี้เขาไม่ได้ออกมาเดิน หาอาหารแล้วก็ เป็นช่วงที่เขานอนพักผ่อนกันแล้วถ้าเป็นช่วงเย็นๆเราจะเห็นตัวเป็นๆอยู่ระยะใกล้ๆเนี่ยถ้าเป็นช่วงเย็นๆเขาก็จะออกมาบริเวณนี้นี่บริเวณนี้ทั้งหมดเลย เดี๋ยวเราลองซูมแบบ ดูอีกครั้งหนึ่งนะว่าจะเห็นไหมบริเวณที่น้องอยู่บริเวณนู้นนะเดี๋ยวเราซูมกันดูอีกครั้งหนึ่งอ่ะ ก็เห็นนะแต่ว่า เนี่ยก็เห็นแบบ จะเป็นเงาดำๆอ่ะ คือไม่ชัดเจนนะไม่เหมือนที่เราดูผ่านกล้องเมื่อสักครู่ เนี่ยแต่ก็เห็นน้องเดินอยู่นะ บอกได้เลยว่าลมเย็นสุด นี่ก็มีมุมระเบียงให้สำหรับลงไปถ่าย ภาพถ่ายวิดีโอหรือชมวิวเป็นจุด เช็คอินถ่ายรูปอะไรประมาณนี้ ตกไหมเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณจุดชมวิว 360 องศา นี่
สูงอ่ะนู่นอ่ะไอ้24 Ultra มันได้อยู่
แล้วบริเวณด้านข้างๆอย่างเงี้ยเขาก็จะทำรั้วไว้ตลอดแนวคือเวลาแบบเด็กๆอะไรอย่างนี้ก็จะได้ปลอดภัย เนี่ย ขณะที่เราเดินถ่ายวิดีโออยู่นี่ลมแรงมากลมเย็นมาก นี่ตลอดแนวเลยนะเขาก็จะมี นี่ รั้วแบบนี้ แล้วก็จะมีมุมให้นักท่องเที่ยวนั่งเล่นแบบนี้ คือบรรยากาศโดยรวม
เขาให้เช่าเหรอ จะตั้งไว้ฟรี
ส่วนกล้องส่องทางไกลนี้คือเจ้าหน้าที่ก็ออกมาตั้งไว้บริการนักท่องเที่ยว ส่วนด้านข้างๆก็จะเป็น ที่พักเจ้าหน้าที่ รอบๆ คือที่นี่ก็มีความปลอดภัยนะ นู่นบริเวณนู้นก็คือน่าจะเป็นของเอกชนก็เป็นพื้นที่ของอะไรนะ ที่พักต่างๆ แล้วก็มีสิ่งก่อสร้างอะไรก็เพิ่มขึ้น ด้านล่างก็จะเป็นคลองน้ำคลองหลอดนะ เล็กๆน้อยๆเนี่ย โอ้พื้นที่สวยงามมาก ถ้าแบบใครสนใจก็ลองมาดูนะ แล้วเวลาเนี้ยนะเดือนพฤศจิกายนเนี่ย อากาศหนาว แต่ไม่ถึงขนาดหนาวเย็น ตอนนี้ขณะที่เรา กำลังยืนอยู่บริเวณนี้ก็ยังไม่10 โมงนะ แต่คืออากาศเย็นมาก วันนี้เราก็มีโอกาสมาถึงสถานที่ที่มาดูวัวกระทิง แต่ว่าเราไม่สามารถทำวิดีโอที่เห็นวัวกระทิงเป็นเพราะอยู่ด้านนู้น แล้วก็เรา มือถือซูมไปไม่ได้ ก็ให้ดูภาพรูปปั้นนี้แทนไปก่อนแล้วกัน บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่